ภาพ น้องชายของท่าน หลวงพ่อสินชัย อภากโลนะคะ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติ พ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงที่มาร่วม ฉลองสมโภช ประตูนะคะซุ้มประตูของวัด ป่าถ้ำกระรอกในค่ำคืนนี้ เมื่อคืนนี้ ก็มี หมอลำซิ่ง คณะใหญ่มาก แต่ท่านผู้ชม มีประมาณนะคะ รวมกับแม่ค้าพ่อค้า ประมาณหนึ่งร้อยคนที่ดิฉันได้นับนะคะ ก็วันนี้มี มาร่วมงานกันเยอะมากเลย ค่ะก็รู้สึก อุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นใจ ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องที่มารับชม ดนตรีในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ ดูแลกันด้วยนะคะถ้าเกิดเมา ก็ขอให้ท่าน ทำให้ตัวเอง ส่างเมาก่อนเดินทางกลับ หรือไม่ก็พักก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับบ้านนะคะเพราะว่าการเดินทางจากที่นี่ไปถึงถนนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณ ประมาณห้ากิโลค่ะ ท่านก็คงจะรู้ว่าการเดินทางระยะทางก็ไกลอยู่แล้วก็ผู้คนก็เยอะก็ขอให้ทุกท่าน ดูแลกัน นะคะเวลากลับก็เข้าให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทางท่านนายอำเภอ ดิษโสมปทุมนายอำเภอวาริชภูมิที่ท่านให้เกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ นะคะท่านเป็นประธาน เปิดงาน ในงานฉลองซุ้มประตู วัด ถ้ำกระรอกในค่ำคืนนี้ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอ กล่าวเปิดงาน ในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ เจ้าวาดวัด ป่าถ้ำกระรอกวิปัสสนากรรมฐาน ท่านกำนันตำบลคำบ่อ ท่าน แพทย์ประจำตำบล คำบ่อท่าน ผู้นำ ท้องที่ท่านผู้นำท้องถิ่น ปลัดอำเภอหัวหน้า ฝ่ายความมั่นคง ที่ทำการปกครองอำเภอวาริชภูมิ ตลอดจน แขกผู้มีเกียรติและพี่น้อง ที่เคารพ และรักทุกท่านครับ ผมนายกฤษ โสมปทุม นายอำเภอวาริชภูมิคนใหม่นะครับ ผมเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ถึงวันนี้นะครับก็ได้เดือนกว่าเดือนนิดๆนะนะครับ ก็ถือ เป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติจากทางหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่ของเรานะครับ ให้มาเป็น ประธานในพิธีเปิดมหรสพ สมโภช ซุ้มประตูสวรรค์ วัดป่า ถ้ำกระรอกวิปัสสนากรรมฐาน ของพวกเรานะครับ ซึ่ง ถือว่าผมเข้ามา วัดป่าถ้ำกระรอกเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ เข้ามา ค่อนข้างจะจะไกลอยู่นะ จะไกลอยู่นะครับ จากถนนคอตรนะครับ ประมาณห้าสี่กิโลนะครับ ต่อด้วยถนนลูกรังอีกกิโลหนึ่ง รวมไปเสร็จก็ประมาณห้ากิโลกว่านะครับ แต่ ด้วย วัดป่าถ้ำกระรอกนะครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองกุง น้อย หนองกุง หมู่สี่ หนองกุงกลางนะครับ หมู่สิบเจ็ด หรือแม้แต่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ทำให้เห็นพี่น้องมากหน้าหลายตา มารวมกันอยู่ตรงที่แห่งนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับทางวัดถ้ำกระรอกเองนะครับ ได้ สร้างนะครับ ซุ้มประตูสวรรค์นะครับ ซึ่งถามหลวงปู่แล้วมูลค่าของประตูสวรรค์และนะครับ ประมาณ สองล้านกว่าบาทนะครับ ทำด้วยต้นดู่ขนาดใหญ่ประมาณแปดต้นนะครับสองล้านนะ สองล้านกว่าบาทนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วย ศรัทธานะครับ ด้วยศรัทธาด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเรา ทำให้ประตูสวรรค์นะครับ แห่งนี้นะครับ สำเร็จ ด้วยระยะเวลาเพียงหนึ่งปีนะครับ และโอกาสนี้นะครับ ทางวัดนะครับได้ จัดพิธี สมโภชนะครับ ซุ้มประตูวัดสวรรค์แห่งนี้ขึ้นโดย มีมหรสพครบงานนะครับ ให้พี่น้องนะครับที่มาเที่ยวงานในวันนี้ได้รื่นเริง ได้มีส่วนร่วมในเรื่องของ อนุโมทนา ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เองนะครับในส่วนของ อำเภอวาริชภูมิของเรา โดยฝ่ายปกครองเองก็ดี โดยฝ่ายตำรวจเองก็ดีนะครับ ได้จัดเจ้าหน้าที่มารักษาความสงบเรียบร้อย มาอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นะครับ การ มาร่วมกิจกรรมนะครับมาร่วมทำบุญกับพี่น้องนะครับก็คงจะเป็นไปด้วยความสะดวกด้วยความราบรื่นคงจะเห็น อัตลักษณ์เอกลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากพี่น้องทุกท่านนะครับซึ่งดูดูพี่น้องทุกท่านแล้วนะครับก็อยู่ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งในส่วนของวัยรุ่นเด็กๆก็คงอาจจะตามมาบ้างนะครับอาจจะตามมาบ้างด้วย ภูมิประเทศที่ยังห่างไกลจากหมู่บ้านนิดหนึ่งนะครับแต่คิดว่าคงคงจะมา ร่วมทำบุญกับพวกเราด้วย ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในการร่วมกิจกรรมร่วมทำบุญในวันนี้นะครับก็ขอให้ ดูแลกันนิดหนึ่งนะดูแลกันนิดหนึ่ง อย่าให้เกิด เหตุการณ์ที่ไม่ไม่สมควรนะครับก็ฝากฝากดูแลซึ่งกันและกัน แต่นิดแต่หน่อยก็อย่าว่ากันนะครับดูแลกันนะครับ ซึ่ง ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ในค่ำคืนอันเป็นมงคลนี้นะครับก็ ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่พี่น้องเคารพ และนับถือ จงดลดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีร่างกาย มีจิตใจ ที่เข้มแข็งที่จะประกอบ คุณงามความดี บำเพ็ญประโยชน์เพื่อ พระพุทธศาสนาสืบไป บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงาน มหรสพ ในโอกาสสมโภชซุ้มประตูสวรรค์ วัดป่าถ้ำกระรอกวิปัสสนากรรมฐานณบัดนี้ครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอ กฤษโสมปทุมนายอำเภอวาริชภูมิ ของพวกเรานะครับ เป็นอย่างสูงนะครับขอขอบพระคุณนางทองเพียรอ่อนภูเขานายทองเพียรอ่อนภูเขาผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกุงนะครับนางศรีประภาสายทองสด สารวัตรกำนันตำบลคำบ่อ นางนิพารัตน์ คำหองกำนันตำบลคำบ่อขอเสียงปรบมือดังครับผม ขอบพระคุณอย่างสูงครับ พี่น้องครับ เวลาที่พี่น้องรอคอยกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ ท่านจะได้รับความ บันเทิงสำเริงใจนะครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่หลวงพ่อท่านหมายมั่นปั้นมือว่าวันนี้ต้องเกิดขึ้นให้ได้นะครับพี่น้อง ขอบคุณชรบขอบคุณอพปรนะครับที่รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝากบอกพี่น้องนิดนึงนะครับว่างานนี้หลวงพ่อท่านปรารภกับผมไว้ว่าถ้าเกิดทะเลาะวิวาทจับได้ จ่ายค่าหมอลำเด้อพี่น้องนะครับ เอา บัดเนียน มี เอฟ ซี เพิ่นนะครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นว่าให้อาจารย์ล่ำผมฟังแน่นะครับ อากาศสีสนองเพิ่นจักก่อนหนึ่งนะครับก็อยากรบกวนเวลาสาวน้อยและเพื่อนโชว์หลายนะครับ ในฐานะผู้ขากับหมอลำเก่าด้วยกันนะครับ ลำแต่น้อยๆแต่ประถมประกวดร้องเพลงได้ที่หนึ่ง ตั้งแต่ปหนึ่งพอดปหกนะครับ บัดนี้เฒ่าแล้วนะครับจักเสียงมันสิเป็นแต่ร้องฟังไว้จักหน่อยนะครับเด้อ ขออาจารย์ดนตรี เอาเพลง อาจารย์ปอยฝ่าย ขอจะมีเว้นตอง เกินเลยครับ หลวงพ่อพระไสยนะครับ ละขออย่างนี้เว้นตอน สิ่งหัวหมอนอย่ามา ผ่าน ลูกวอนวานนกจอกขอวอนเจ้าให้เบิ่งแยง ละสาธุ สาธุเด้อผู้แจ้ง ให้แย้งสอนประกายเสีย องค์ผู้มีทรงฤทธิ์ขอวันทาขมาเจ้า ลูกมาวานลานมาเฝ้าผมบรมก้มกราบใส บารมีพ่อพระไสยผู้เรื่องเรื่องฟ้าเทวาไทยทรงพร หนุ่มหน้าสอ มาขออ่อน วันอ่อนให้น้ำชู ซอยดูชีวิตให้สุขี อย่ามี หอน ให้สุขีอย่ามีหอนทุกคนนะครับ ช่วย ขอบคุณครับโอ้ เอฟ ซี ผมเลยเนี่ย ก้มกราบประทานลูกเทียนบูชาขอบารมี กราบลงสามีคุณความดีพอจงคุ้มครองช่วยบนบันดาลให้ สดใสพ้อยภัยทั้งผองเรื่องลือชื่อเสียงดังก้องไม่มีสองหรือเป็นรองใครอยากถึงลุ่มลำน้ำโขงอย่างขัดสนดิ้นรนเรื่อยมา ลำบากนักนะขอพึ่งยาหลวงพ่อพระไสยปล่อยไฟมาเลยพรวันนี้จรจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อจงรวยชัยให้หนุ่มหนองคายนั้นโชคจะเกิด เจ้าเอ้า โอ้โหยนอดังหนีจากบ้านป่าไม่ป่าแดงอันนามาเสียงมาใครเสียงจะไม่ไปเราเขาลงนอนกาแฟน้ำหนักแกนเดือนทางได้อกอกละกำลังเย็นบ่เห็นทางแก่แค่ดูบ้านไอ้แม่ว่างป่าปองลูกยังคอยป่าดันบ่ติดยังบ่ซ้ำวันพ่อเจ้าให้สู้สมสมหวังให้โด่งดังแม่นติดตามคำเตือนบังเอิญพอองค์ชม ที่เมืองหนองคาย ถูกเทียนมาลัยลูกวันว่าอย่าได้เชเชือนสักครั้งพอยันประเสริฐสุดเลิศคู่กันเรื่องวันนี้พ่อสีคู่เมืองงานการเรื่องไปไม่ไกล หลวงพ่อพระไสยวัดหัวใจใกล้ไกลเขา เป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจสองฝั่งไทยลาวเมืองกับฝั่งโขงเมืองหนองคายไม่เคยซบเซาวันนี้เธอที่ว่าเจ้าเดินทางลูกช้างด้วยเธอ โอ้ยนอนางความบักดีตั้งใจอยากมีความดียังอยู่พลาไม่ถึงจมหยุดก็สู้ตั้งใจเดินอย่าให้เสื่อมเสียซอยผลงานลูกอีสานตัวจริงไอ้นี่แวดูบ้านปีนี้สร้างผลงานชุดใหม่ยังสดใสเสียงอีสานน้องคอยเจ้าคนแย่อย่าให้แรงแห้งทรงสกัดในซาหรือไก่คอมาใส่ให้น้ำกู พาภาษาให้สู้คำ ให้สู้คำเออเออเออ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับใน